ได้เหรอวะแคท
สุ่มเผื่อได้คนด้วย
เอ็ด
งาสาม
มูสากคนสีดิ โอ้โดนรัว ดีระวัง
อะไร
โลโลอุ้ยตัวสองตัวสองตัว
เกมสอง เฮ้ยโอ้โหโดนเอ้ยเหยียบในบ้านเอ้ยล้างสูเลสมานี่
ได้ไป
งัด
เฮ้ย
ไม่ ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์มี ไอ ดี ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบบาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้นมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวเพย์เท่านั้น เฮ้ยตายเฮ้ย
เอ้าโอ้โห
นี่ไง มันทำอะไรวะเมื่อกี้ ดีแลกทำ
เฮ้ยเฟี้ยวจัด
ดีแลกทำอะไรอ่ะ
นี่แหละมันมันผลักรัวๆแล้วปุ๊บมันมันจะเดินมันจะมันจะรอดมันจะไม่รอดดีๆอะเพราะว่ามันมันผลักไปถึง skill ไปถึงตรงโน้นเลยอะ
เย
ไอ้ลูก็บอลมันอะ
ด
ไปไกลที่หมายเลยเอาว่ะสมแล้วที่เป็นสีม่วง
แพนด้าดักกลางปะนี่ยืนรอเลยจังไงยังไง ยืนรอเลยจังหวะนี้เอาลำไปเลยดีครับจังหวะนี้
ดูมันดูมัน ควายอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอ้ยเวเลสดึงอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าไม่ดีเลยไม่ดีเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เวเลสดึงเฉย
ไม่อยากยุ่งด้วยวะ นั่นน่ะจีจริงจริงจริงไม่ได้ดึง
เฮ้ยเอาเกินนั่นละ
โอ้ โตโร่มันเอาไอคิวไอเปรตเลย โตโร่เลยไอคิวมาโอ้โหโตโร่อะไรของมันวะเนี่ย
ยังยังก่อนยังก่อน
สู้โคตรยากเลยต้นเกมเดี๋ยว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 รอก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอของก่อน อุ้ยโอ้โหยิดเข้แคทเอาคืน
กำลังขึ้นเอ้ยมันขึ้นไปหมดมันขึ้นไปหมด โอลินดีสวิ่งวน เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ขึ้น ตายแน่เอือเรียบร้อย
อืม ได้ โตโร่มาแล้ว งัด งัดงัดงัดต่อเนื่องปาด นี่ไงงัดต่อเนื่องงัดต่อเนื่องเรื่องราว ตีป้อมไม่ได้เพื่อน ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย เอาตัวเล็กให้หมด ตัวเล็กให้หมดใครมานับแดงไว้ชิ
ไอ้เอาว่ะ
อืมอืมเรียบร้อยโดน ต้องกลับมาแล้วป้านาคอสเม็ดส้มเนี่ยต้องกลับมาแล้วป้า <laughs> เมื่อนาคอสบัฟมาเม็ดส้มต้องกลับมาแล้ว เฮ้ยเพนด้าจะออกขวน
ออกขวานออกขวด ออกขวดเลยนะ
<laughs> ออกขวน
เกินไปจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหลินยิงยิงยิง
ดียังไงสไลด์อุ้ยแรงแรงอู้แรง พูดแรงนะวะ ว่าแล้วมันแท้ถึงติดเป็นส้ม
เฮ้ย
พองี้นี่เอง
<laughs> ว่าละกูว่าแล้วกูว่าแล้วเอ้ยเอ้ยเพนด้า
โหมาเอาเอาคืน ไม่รอดด้วยเหรอ ไม่รอดเฉยเลย
มาดิมากับเพื่อนมากับเพื่อนงัด
เอาอ่ะเอาอ่ะผักผักรัวๆผักรัวๆผักรัวๆ
เอ้ยจะตายกูเนี่ยเอ้ยทำไมเลือดมันเด้งวะ
โอ้โห เวส ตายตายตายหมดตายหมดตายหมดหมดจริงตายหมดจริง
กลับเลย กลับบ้านเลยไปละ <laughs> งัดไม่ได้
ลำโชว์ครับลำโชว์
หรือ
อุ้ยลำได้บอกเลยอ่ะเนาะกูลำกับเวเลสมันเลยนะฮะ
หรือว่า หรือว่าลินดี้มันเป็นตัวม้ามืด
เอา มาแบบว่ามือเฉยมาแบบอยู่ก็โหดอะไรเงี้ยเหรอ
อยู่ๆก็โหดอะไรอย่างเงี้ยวะอะไรวะ
อะไรไม่รู้
ลำมันได้ปะ โอ้โห
เอ้ย
เขาจะไปขนาดนี้
ไปไกลเกินไม่เอาละ
เอาป้อมปะ
ได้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 แม่งเลยไป
มันไม่มีอันติ
เอ้าราคาติเฉยเอ้า
<laughs>
เฮ้ยมึงโหดจังอ่ะ
เจ็บว่ะ
ไม่ธรรมดาเว้ยเวเลสตัวนี้
เอาเรื่อง
แปลกๆนะแปลกๆกูข้างบนอะไรวะน่ะอุดิดิสปูอุ้ยเกือบตายเอ้แรงแรง
ลินดี้ตัวเบิร์ดลินดี้ตัวเบิร์ด นี่ป้อมกลาง หน้ามากัน เฮ้ยยังไม่ได้กดอันติเลย กำลังขึ้นไปโอ้มันลึกลึกลึกเกินนี่นะลินดิสออกไงอะลินดิส
เออเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมตายแต่ผมได้ป้อมหรือเปล่าฮะจังหวะนี้ฮะไม่ได้ป้อมไม่ใช่แล้ว
ช่วยให้ช่วย ช่วย ช่วยช่วยได้แค่นี้ เดี๋ยวเราตายหมดเลยเหรอเดี๋ยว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 
เฮ้ยได้ได้หมดเลยเหรอ ว่าไม่น่ามันเอาเรื่อง
ได้หมดเลยเหรอ บ้าหนา
ป้อมล่างสี่ร้อยเอง
กันฝากกลางกลางหน่อย กลางหน่อยฝากกลางหน่อยเอ้ยแพนด้าโหรวยเกินแพนด้าไปรวยมาจากไหนเนี่ย
ด้วยแต่ขี้ ด้วยแต่เมื่อกี้แหละ ไม่ได้คิดเป็นคิวเลยนะ
ไปแล้ววู้ฮู้เคลียร์บอลได้แล้ว ข้ามมันนี้แพนด้าเนี่ย ข้ามมาสิให้มันหนาอะไรเนี่ยหนาเกินไปหรือเปล่ายิงยิงนิดนิดยิง
เอ้ยคีบ โอ้ยไปเลยมันอะไรวะ ผมลำเกือบตายไม่แต่ลำแต่ลำตัวนี้ตายไปตัวหนึ่งไอ้อะไรวะเนี่ยไอ้ของพ่อ
<laughs> ได้กลางได้กลางเสียบน
โอ้ ได้ล่างด้วยนะ
ได้บูเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้เหรอวะแคท
ถูกเผื่อได้คนด้วย <laughs> อยู่ๆก็ได้คน อยู่ก็ได้คนนะฮะ ไปแล้วปาดเอ้ยโอ้โห
เอาเยอะจัด
ปาดไปแล้วตี ไม่โค้งรัวๆเลยว่ะเอาว่ะ
ป้อมป้อมแค่สี่ร้อยเองพี่เบค
เข้ายังเข้าไม่ได้ดิเดี๋ยวนะ อืมไงไม่ถึง
อ่ะเอาละ
ไม่เอาอ่ะ
กูโดนขานตีแล้วทำไมมันต้องเป็นมึงวะเวเลส
งาสาม
กูสาคน โอ้โดนรัว เฮ้ยเอาว่ะ
มาด้านหลังเออเป็นไงโหดเกินเอ้ย
โอ้ ไอ้ตีดูเลือดเออดูเลือดก่อน
ไม่ได้ไม่ตาย
นี่เดี๋ยวเขานะตอนซ้าย
ไปแล้วนาบูไปแล้ว
ไอ้เคียไปโอ้กิ้งป้อม เอาปักเอาปัก
มีได้ลองกินโน้ตว่ะ นี่แหละมึงจะตายตอนนี้แหละมึงจะตายนั้นนี้แหละนั่นไงกิ้งไปแล้ว
ปักไปจริงปักไป
สี่วิโดนแน่ สติ๊กเกอร์ไปแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ อะไรวะน่ะ
ไปเจ้าเอามากิ้งอย่างนี้
ตีระวัง
อะไรเกมสอง
โลโลอุ้ยสองตัวสองตัว
เฮ้ยโอ้โหโดนเอ้ยเหยียบในบ้านเอ้ยล้างสวยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไปไป
นี่เพนด้ามันหมดแล้วเนี่ยเอามะ
เอาบนก็ได้ปะ
นี่
สายเสียวฟิกเลยนะ
ชืบชืบตีตี โอ้มานาหมดมานาหมดแล้ว
อะไรหมดไวจังวะ
กลับบ้านกลับบ้าน
หมดยังไวเลยวะ
เฮ้ยเพนด้าโบเคนว่ะเพนด้าโบเคนสปรีอะ
ดานะไปเลยดา
พี่บิเลสทำไมตัวนี้มันมันเอาเยอะจังอะเอาเยอะเกิน
ใครวะหน้าข้างหลังอ่ะ
นี่โตโร่มันอะไรขนาดนั้นอะ เอามันได้ปะ
โอ้โหโอ้โห
นี่ไงตายไปเลย
โอ้โหกู
งัด ตี เฮ้ยยิงเลเซอร์เข้าไปเวเลสมานี่ งัด
ไม่ถึง
ไม่ ต้องควงไม่ต้องควงเขาเรียกว่าแบบสกิดสกิดตีแบบสกิดอะตีแบบสกิดทีวีไม่ใช่คนละอัน
ใครเลยวะ คนอ่านพี่
buff แดงไม่ต้องเอ้ย buff ฟ้าไม่ต้องใช้
เฮ้ยกดกระดอก โอ้โหสโลเกินไปไหมพี่
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหมานาเล่นทั้งหมดเลยมานา เดี๋ยวเดี๋ยวเวเลสออกจากเกาะอะไรสองสามชิ้น
เจ้าอ่ะ
คอนเทนต์เหรอ
เออบิลลี่มัน ไอเด็กออกจากจอกอเลยเนี่ยจริงแม่งดาเมจโคตรแรงแต่ว่ามันโคตรบางเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยมันจะเอาอุ้ยมันเหยียบไปแล้ว
เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี้โอ้โหโอ้โหนี่หลบได้เอาดิ เมคมันเยอะมันเยอะ
เฮ้ยเด็ดค้างไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยมันพลิกตาม
ปี ปาดทีนึงปาดทีนึงปาดทีนึงก็ปาดแล้วถอยมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้เด็ดค้างพอดี เฮ้ยเบเลสฟีนอมโอ้โหเกือบตายกู ฟีนอมโดนได้เหรอ เอาว่ะได้แล้วมันบนโอ้โหบวกกันนัวจัดดันล่างแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะดันล่างแล้วไปแล้วดันล่างแล้ว
ฆ่าหมดเลยดูนะ เฮ้ยแค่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 เตน ลองมีเลมีน้อมใส่ ดูนี่ดิโอ
อ้าวตายเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
้ แรงจังว่าดิบุลาวะ เอาแล้ว แบบอู้หายเลยเมื่อกี้
กิ้งอ้าว
เรียบร้อยครับ
กิ้งกิ้งกิ้งเหรอกิ้งก็ตายดิครับหืม
นี่นะเขาเป็นเทรนคลิปนี้ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วได้ นะขอสกีเบนเทน
ว่ามันควรจะได้ตั้งนานแล้วนะ
นาคอสเบนเทนมาแล้วเฮ้ยใครเข้าไปข้างใน คลิปกลางเข้าเอา
และทำไมแม่งไม่ตายเพราะมดอ่ะ
ไปแล้วโอ้โห
ฆ่าไปนี้ได้พี่ไปเลยพี่น้อง
ในป้อมกลางแล้วเอาของปะ เฮ้ยไว้ป้อมบนได้ปะวะไม่ได้ เฮ้ย นั่นมันแรง เฮ้ย
อ่ะมัน
อะไรเนี่ย
อีคิวใส่โอ้โห
เอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยมีเอ็กคิวเฉยไอ้นี่มันจะเกือบเนียน
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้โหเกือบ <laughs> ไปเอาของดีกว่าเรา
จัดการจัดการเลยจัดการเลย
ของนี่ skin นี้มันผิวจังอะเอาตายเนี่ยเฮ้ยมัน ulti ไปแล้วมาของ
เอาเอ้ยเอ็มพอมฟิกเกอร์เลยนะผมจะทำอะไรเลยพอมฟิกเกอร์ไปแล้ว
มีเกิดแล้ว ไปบนละไปบนละ เฮ้ย ไดป้าไดป้า
เข้าไปดำนะพี่เอก หนึ่งสองสามเอาเลยเอาเลยเลย
ปับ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 สวยสวยตีบ้านอยู่บ้านแตกแล้วบ้านแตกแล้ว ฮึบ เฮ้ยพ่อมดเฮลเพเอาไม่
โอ้โอ้ตันเลย
ตีบ้านเลยเลยปับปับปับ
เคียวเพ เคียวเพก็มา สปอนเซอร์เข้ามาตอนไหนก็
สปอนเซอร์เข้า
ขายของเก่งจัด
เออให้สิบแปดดาวฮะ นครได้แรงซูพีม เออ <laughs> เจอพ่อมดเคเบิลเพย์เข้าไป